สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ วี แอนด์ เอส Wood Intertrade ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาพบกับผลิตภัณฑ์ของเรากันนะคะ ซึ่งเป็นไม้รั้วอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้นะคะทางเรานะคะ ทางบริษัทเรานำมาผลิต เอ่อประกอบเป็นรั้วคอกสัตว์เลี้ยงนะคะ ขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานโดยการนำประกอบเข้ากับเอ่อประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะได้ขนาดตามที่ลูกค้าต้องการหรือแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ไม้ที่เรานำมาผลิตเป็นไม้รั้วสำเร็จรูปอันนี้นะคะ ก็จะผลิตมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งผ่านการอบแห้งแล้วก็อัดน้ำยากันปลวกนะคะ ความแข็งแรงทนทานมากกว่าไม้เทียมถึงเจ็ดเท่าเลยนะคะ ตัวนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าขนาดที่เราใช้ในการผลิตนะคะ เป็นขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ เราจะมีเป็นขนาด หนึ่ง นิ้วคูณสี่นิ้วนะคะ หรือขนาดเป็นมิลนะคะ ก็สิบแปดหนา สิบแปด มิลนะคะ หน้ากว้าง แปดสิบห้า มิลค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีขนาดหนึ่งเป็นขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะคะ ถ้า ขนาดเป็นมิลก็จะอยู่ ยี่สิบแปด มิลคูณ ยี่สิบแปด มิลนะคะ ความยาวของเรานะคะ ก็จะมี หนึ่ง เมตร เมตรห้าสิบ สอง เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าของเราก็ที่จะนำมาผลิตนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรนะคะ ที่เอามาผลิตเป็นรั้วสำเร็จรูปตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับสีที่เรามีให้เลือกนะคะ ก็จะมีเป็นสีเวนเก้นะคะ สีวอลนัท แล้วก็สีไม้แดงค่ะ จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นไม้รั้วสนนะคะ เอส วาย พี นะคะ อบแห้งเกรดธรรมชาตินั่นเองค่ะ ก็จะมีใช้ในการผลิตตัวนี้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากมีไม้รั้วหรือว่าอยากมีคอกสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบที่อยากจะให้เราผลิตให้นะคะ ก็สามารถเอ่อติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านล่าง โดยการส่งแบบมาให้เราประเมินราคานะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำค่ะ บริษัทของเรานะคะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะขายผลิตภัณฑ์ไม้นะคะ เราก็เอ่อมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะคะ สามารถติดต่อได้ช่องทางที่ด้านล่างเลยค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากเข้าชมสินค้านะคะ เรามีสองสาขานะคะ ก็เป็นที่สาขาปทุมธานีค่ะ ซอยวัดศาลเจ้า แล้วก็สาขาพัทยานะคะ อยู่ในซอยเอ่ออยู่ติดกับซอยโรงแรมชนจันทร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามาตามแมปที่ เราติดแนบไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ลูกค้าเออรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย